วันนี้มาแกะน้อง Baby Three ผลไม้ตามคำขอ ทุกคนจำได้ไหมที่เราบอกว่าขอประมาณ 10 ไลค์หรือ 20 ไลค์นี่แหละ ตอนนี้นะคะก็ปาไป100แล้วนะคะ เขาก็ไม่ค่อยได้แบบจะทำคลิปแล้วนะคะ ตอนนี้ก็มัวแต่ทำ Baby Three ผลไม้ให้ทุกคนนะคะ นี่เห็นไหมทุกคนอาจจะไม่ค่อยสวยนะคะ เพราะว่ามันเป็นแบบ อะไรนะ Baby Three ผลไม้ที่เราทำเองแล้วเราก็ไม่ค่อยจะวาด Baby Three เป็นนะคะทุกคน ก็ฝากทุกคนกดติดตามแล้วก็กดไลค์เป็นกำลังใจให้น้อง Bimon ด้วยนะ เอาอย่างนี้ดีกว่า ถ้าไลค์นะคะถึงประมาณ20 ไลค์นะคะ น้อง Bimon ก็จะมาเปิด Baby Three สัตว์ทะเลกันค่ะ อันนี้ก็จะไม่ค่อยสวยกันหน่อยนะคะทุกคนเพราะว่าน้อง Bimon ทำเองค่ะ แต่ว่าถ้าใจถึง 20 ใจนะคะ เราก็จะมาเปิดให้ดูเลย รอนะคะรอ มาทุกคน มา Baby Three ผลไม้3ขวบนะคะทุกคน นี่มาดูตัวกัน มาดูตัวกันนะคะ ขออนุญาตเปิด Google นะทุกคนเพราะว่า มันคือทุลักทุเลมากทุกคน มันคือทุลักทุเลมาก เดี๋ยวเราขออนุญาตเปิด Google นะทุกคน เพราะว่าเราไม่ได้วาดภาพนะคะ เดี๋ยวมาเปิด Google ดูกัน นี่ทุกคนเห็นไหม นี่ Baby Three ผลไม้ ตัวแรกก็จะเป็นน้องส้มอ้าวไม่ใช่ ตัวแรกก็จะเป็นส้ม ตัวที่สองจะเป็นสตรอเบอรี่ ตัวที่สามจะเป็นทุเรียน ตัวที่สี่จะเป็นน้องมังคุด ตัวที่ห้าเป็นอะไรนะบลูเบอรี่ใช่ไหมทุกคน ตัวที่หกจะเป็นอะไรนะน้องแอปเปิ้ล ตัวที่เจ็ดเป็นลูกแพร ตัวที่แปดเป็นแอปเปิลเขียว และตัวที่เก้าก็คือน้อง Secret นั่นเอง Secret ก็จะมีประมาณนี้นะทุกคน แต่อยากได้ แต่ว่าเราน่าจะไม่ได้เอาตัว Secret มานะคะ มาดูตัวที่เราอยากได้กันเลย ตัวที่เราอยากได้ตัวแรกก็คือน้องทุเรียน น้องบลูเบอรี่ แอปเปิลนะคะ อยากได้ตากลิ้งกับตาร้องไห้ คราวนี้ไม่อยากได้ตากดแล้วเพราะว่าเราได้ตากดไปแล้วนะทุกคน นี่นะคะเราอยากได้บลูเบอรี่ ทุเรียน แล้วก็แอปเปิลนะคะ แล้วก็ Secret ค่ะ Secret ตัวนี้ Secret เราอยากได้มากๆเลย งั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มเปิดกันเลยนะทุกคน แต่ว่า ทุกคนเคยเปิด Baby Three ผลไม้ไปหรือยัง ถ้าเคยเปิดกดไลค์นะคะทุกคน แต่ถ้าไม่เคยเปิดก็กดไลค์เหมือนกันนะคะทุกคน เดี๋ยวเรามาเริ่มเปิดกันเลย เมื่อกี้นะคะ เราบอกตัวที่เราอยากได้ไปแล้วใช่ไหมอะไรนะ เป็นแอปเปิ้ลทุเรียน อุ้ยลืมบอกตัวนั้นไปอ่ะส้มนะคะทุกคนแต่ทุกคนน่าจะเห็นแล้วนะ เราอยากได้ส้มแอปเปิ้ลทุเรียนแล้วก็บลูเบอร์รี่นะทุกคน แล้วก็ secret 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 ทุกคนเราเขียนไปแล้วนะ แต่ลายมืออาจจะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ งั้นเราก็จะมาแกะกันเลย แกะกันเลยนะ ตื่นเต้น อันนี้เราไม่ได้ใส่การ์ดไว้นะคะ เมื่อกี้เสียงแม่เราเรียกไปเปิดพัดลมนะทุกคน อ่ะ แกะกันเลยแกะกันเลย ไม่เสียเวลาแล้วคราวนี้ อุ้ย ขาดตรงนี้เลยทุกคน ว้ายเราใช้กระดาษเหลือใช้นะทุกคน มันก็เลยเป็นแบบนี้ ไม่รู้ว่าตัวอะไร พอจำไม่ได้แล้วว่าตัวเองใส่ตัวอะไรลงไป อีเอีย โอ้โห ติดแน่นมากทุกคนตรงนี้ก่อนนะ เหมือนได้แกะอีกครั้งนึงอะ โอ้ยมาจุ่มกันมาลุ้นกันทุกคนเนี่ยทุกคนเราใช้กระดาษเหลือใช้นะ เดี๋ยวให้ทุกคนดูก่อนนะทุกคนเราหลับตาแล้ว ตัวอะไรเอ่ยตัวอะไรโอ้อยากรู้จังเบย มา แกะได้เลยนะอึ๊บอึ๊บอึ๊บ ไอ้บลูเบอร์รี่ โอ้ยแต่น่าเสียดายตากูด จะไม่ค่อยสวยนะคะทุกคน แต่ทุกคนว่าน่ารักไหมอ่ะ แต่จะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะ คลิปสั้นนะคะเดี๋ยวเราจะมีคลิปเปิดกล่องจุ่มคลิปทายกล่องจุ่มให้ทุกคนทายนะคะทุกคนเพราะฉะนั้นนะคะ หยุดก่อน ยังไม่ไปกันดีกว่า เรายังไม่ไปดีกว่า เดี๋ยวจะให้ดูตัวน้องบลูเบอร์รี่กันนะคะทุกคนว่าน้องบลูเบอร์รี่ที่จริงอ่ะ ที่จริงอ่ะน้องบลูเบอร์รี่อ่ะมันเป็นตัวแบบไหนเดี๋ยวเราจะมาให้ดูนะคะ